ฮัลโหล 大家好 สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะมาทำกับข้าวให้ดูค่ะ 今日嚟整啲餸俾大家睇，炆雞翼嘅。วันนี้จะมาทำอบปีกไก่ให้ดูค่ะ ทำง่ายๆ เดี๋ยวเราทำซอสก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการผสมซอสก่อนค่ะ เตรียมถ้วยหนึ่งใบนะคะ ถ้วยหนึ่งใบนะคะ ถ้วยหนึ่งใบ แล้วก็จะใส่ซอสหอยนางรมลงไปค่ะ ผสมซอสหอยนางรมเข้าไป ก็落啲蠔油落去啦。我哋整醬汁先啊，整醬汁先，大家大概2斤到啦。嗱，大概2斤到啊。ใส่ซอสหอยนางรม แล้วใส่พริกไทยค่ะ 落啲胡椒粉落去啦。ทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ น้ำตาล 1 ช้อนกับอีกนิดนึง 落啲糖落去啦。ทีนี้เราจะใส่ซีอิ๊วลงไปค่ะ แล้วก็落啲豉油落去，落啲豉油落去。落啲麻油落去，ใส่น้ำมันงาเข้าไปค่ะ 落啲粟米粉落去少少，เราก็จะใส่แป้งเข้าไป แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ใส่นิดเดียวค่ะ ใส่ประมาณนี้ แล้วทีนี้เราจะผสมน้ำประมาณสักครึ่งถ้วยนะคะ ในนี้ก็จะมีเครื่องอยู่ เราจะผสมน้ำอีกนิดนึง ประมาณเนี้ย ประมาณครึ่งถ้วย นะ ผสมน้ำประมาณนี้แล้วคนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ 攪勻晒啲醬汁先，攪勻晒 ขนาดประมาณนี้ละค่ะ 咁啦，跟住就開火啦。嗱，呢度有啲雞翼啦，醃咗，อันนี้ก็จะเป็นหมักไว้แล้วนะคะ ปีกไก่คือเราหมักแล้วมีผงคนอร์ แล้วก็มีไข่ไก่ แล้วก็มีพริกไทย 呢度醃咗有雞粉啦，有胡椒粉啦，同埋雞蛋嘅呢度。啲汁我就唔愛嘅，啲汁唔愛嘅嚇，要倒咗佢嘅。อันนี้น้ำมันก็เราไม่เอานะคะ เราจะทิ้งไปนะคะ น้ำอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น 呢度係材料，อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะคะ เครื่องที่จะทำผัด อันนี้ก็จะผัดก่อน ก็จะมีหอมแดงนะคะ หอมแดงหั่นประมาณนี้ค่ะ 呢個乾蔥嘅，呢個蒜頭切片嘅，呢個อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะคะ ฝานค่ะ ก็จะใช้ฝานนะคะ แล้วก็มีขิงค่ะ 呢個係薑嘅 呢個蔥 呢個ต้นหอมค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ เปิดไฟแล้วทีนี้ เราก็ใส่น้ำมันเข้าไปค่ะ 落啲油落去啦。落啲油落去，跟住我哋會爆嗰啲料先。อันนี้ก็จะเอาลง เอาเครื่องกระเทียมหอมแล้วก็ขิงลงไปผัดก่อน ผัดให้มันเหลืองๆก่อนนะคะ ผัดให้มันเหลืองๆก่อนจ้า ประมาณนี้เริ่มเหลืองแล้ว ทีนี้เราก็เขี่ยไปด้านข้างนะคะ แล้วก็兜俾嗰啲擺側邊啦，嗰啲就材料就 เราจะใส่ปีกไก่ลงไปทอดก่อนนะคะ ไปใส่น้ำมันน้อยๆค่ะ ทีนี้เราจะเอาด้านหนังก่อนนะคะ ลงไปทอดก่อนค่ะ ด้านหนังก่อนนะคะ 落啲皮，嗰啲皮咧就放落去先嘅。จะเอาด้านหนังนะคะ ด้านหนังเนี่ยออกลงไปก่อนค่ะ เพราะด้านหนังเนี่ยมันจะมีน้ำมันค่ะ ให้น้ำมันมันออกก่อนนะคะ มันจะได้ไม่ติดกระทะจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะมีน้ำในนี้เราจะไม่เอานะคะ เราทิ้งไปค่ะ อันนี้เป็นวิธีการอบปีกไก่นะคะ เรียกว่า燜雞翼嘅。 อันนี้ก็คืออบปีกไก่ค่ะ พอมันเริ่มเหลืองแล้วก็พลิกด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ 變咗金黃啦，我哋轉翻轉佢。 เริ่มเหลืองแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ เหลืองสวยแล้วทีนี้เราก็พลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ พวกเครื่องที่ว่าหอมกระเทียมแล้วก็ขิงเนี่ยมันออกเหลืองจนไหม้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ มันจะยิ่งเพิ่มความหอมจ้ะ 呢個嗰啲乾蔥啊、蒜頭同埋薑啊，燶咗唔緊要㗎，由得佢嘅，由得佢嘅，佢會呢個香啲，更加香啲嘅。 มันเริ่มเหลืองอีกด้านนึงแล้ว ทีนี้เราก็ใส่เหล้าเข้าไปค่ะพี่น้อง 開始另外一邊咧黃咗啦，變黃啦，我哋落啲酒落去，ก็จะใส่เหล้าจีนเข้าไปค่ะ ไม่มีเหล้าจีนใส่เหล้าขาวได้ค่ะ 落啲酒落去。 ใส่เหล้าเข้าไปแล้วทีนี้เราจะใส่เครื่องที่เราผสมไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะพี่น้อง 落啲醬汁落去。 เราก็จะอบแล้วนะคะทีเนี้ย ทีนี้เราก็ใส่ต้นหอมเข้าไปจ้ะพี่น้อง 落啲蔥落去。 ทีนี้เราก็จะปิดฝานะคะ สัก 2-3 นาทีค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน ทีนี้เราก็มาเปิดฝาแล้วนะคะ เราอบอีกประมาณสัก 3 นาทีนะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย 再見大家 บ๊ายบาย 等多3分鐘就熄火啦，大家 บ๊ายบาย。